Ms.Yarapron ขอเสนอนิยายเสียงเรื่อง รักที่อยู่ใกล้กว่าที่คิด เป็นรักต่างวัยระหว่างลุงแดนกับมาลีค่ะ หวังว่าเพื่อนๆจะรับฟังกันไปจนจบเรื่องนะคะ
รักที่อยู่ใกล้กว่าที่คิด ตอนที่สอง เสียงล้อจักรยานเก่าที่ขึ้นสนิมเอียดอาร์ตทุกครั้งที่มาลีปั่นเข้ามาหน้าบ้านทำให้แดนซึ่งกำลังกวาดลานหน้าบ้านเงยหน้าขึ้นมามองทุกเช้า มาลีลงจากจักรยาน ยกขนมปังสดที่เพิ่งซื้อจากตลาดขึ้นมาส่งให้ วันนี้ออกไปซื้อมาให้ค่ะ ยายดาเคยบอกว่าลุงชอบกินตอนเช้า แดนรับถุงขนมปังไว้ ลอบมองรอยยิ้มเล็กๆ ของหญิงสาวตัวเล็กตรงหน้า รอยยิ้มที่ทำให้ ขอบใจนะ เขาตอบเสียงเรียบเหมือนเดิม แต่สายตาแผ่วลงอย่างอ่อนโยน จักรยานนี่เสียงดังขึ้นทุกวันเลยเนอะ ก็ตั้งแต่รุ่นยายดานั่นแหละค่ะ มาลีใช้ตอบ มันก็เก่านิดนึง แดนไม่พูดอะไรอีก เขากวาดลานต่อ แต่แอบมองจักรยานคันนั้นด้วยสายตาคิดอะไรเงียบๆ บ่ายวันเดียวกัน ในโรงรถหลังบ้าน แดนใช้เวลาเกือบทั้งบ่ายจัดของแม่เสร็จแล้ว เขาเหลือบตาไปเห็นจักรยานคันเก่าของมาลี ที่เจ้าตัวจอดทิ้งไว้ใต้ชายคา มันเก่าจริง สนิมขึ้นที่โซ่จนสีดำจับเป็นคราบ เขาเดินไปแตะเบรก ลองหมุนล้อ แม้แต่ยางก็เริ่มสึก มันจะปั่นไหวได้ยังไงกันนะเนี่ย เขาพึมพำเบาๆ แล้วก็ยกมันตั้งกับขาตั้ง ก่อนจะเริ่มลงมือโดยไม่คิดมาก มือใหญ่เปื้อนจระบีอย่างคุ้นเคย ถึงเขาจะลาออกจากอู่ แต่ทักษะช่างก็ยังอยู่เต็มเปี่ยม ร่างกำยำก้มๆเงยๆกับเฟรมจักรยานเล็กๆนั้น ดูเป็นภาพที่น่าดูมากกว่าที่เขาคิด แดนทำเงียบๆ ใช้สมาธิ ส่วนอีกคนก็อยู่ในครัว
เย็นวันนั้น อ้าว จักรยานของหนู เสียงหวานๆของเจ้าของดังขึ้นตอนเดินมาถึงหลังบ้าน เหงื่อซึมตามไรผม เพราะเพิ่งทำขนมรอบเย็นเสร็จ แดนเงยหน้าขึ้น แปลกใจเล็กน้อยที่เธอมาเห็นในสภาพที่เขาเครอะไปด้วยคราบน้ำมันแบบนี้ ซ่อมให้น่ะ เขาพูดสั้นๆ จะได้ปั่นง่ายขึ้น มาลีชะงักไปครู่หนึ่ง เธอกระพริบตาปริบๆ แล้วมองเขาเหมือนพยายามเก็บสีหน้าบางอย่างไว้ เออ ไม่จำเป็นก็ได้ค่ะ หนูเกรงใจ ไม่ต้องเกรงใจหรอก เขาตอบเสียงเบาแต่หนักแน่น มันพังจริงๆ น่ะ เดี๋ยวจะล้มกลางทาง หญิงสาวเม้มปากก่อนพูดเสียงเบาแต่จริงใจ ขอบคุณค่ะ แดนไม่พูดอะไรต่อ เขาก้มหน้าซ่อมต่อเหมือนเดิม แต่รอยยิ้มบางๆที่มุมปากก็หายไปไม่ได้สักที
คืนนั้นในครัวเล็กๆ ด้วยเพราะพรุ่งนี้มีออเดอร์ขนมกล่องจากเทศบาล ทั้งคู่จึงต้องช่วยกันทำแป้งล่วงหน้า มาลีกำลังผสมแป้งอยู่ ส่วนแดนช่วยจัดส่วนผสมเงียบๆ ไฟสลัวสีอุ่นทำให้ครัวดูอบอุ่นจนน่าแปลกใจสำหรับบ้านที่เพิ่งสูญเสียเจ้าของไป ลุงเหนื่อยไหมคะ วันนี้ซ่อมจักรยานนานเลย มาลีถาม ไม่เหนื่อย ทำงานแบบนี้มันก็เหมือนกลับไปเป็นตัวเองอีกครั้ง ยายคงดีใจนะคะ ที่ลุงกลับมาอยู่บ้านหลังนี้ แล้วก็ทำร้านต่อจากยายด้วย แม่ชอบให้คนมาบ้าน เธอก็รู้ใช่ไหม รู้ค่ะ เธอหัวเราะเบาๆ ยายดาใจดีมาก หนูเลยได้มาอยู่ที่นี่ แดนมองใบหน้าเล็กๆของมาลีที่กำลังตั้งใจนวดแป้ง ริมฝีปากเขาขยับน้อยๆ ถ้าไม่มีเธอ บ้านคงเงียบมาก มือเล็กของมาลีหยุดไป แต่ไม่นาน เธอหัวเราะกลบเกลื่อน พูดแบบนี้หนูจะคิดว่าลุงเหงานะคะ ก็อาจจะนะ เขาตอบอย่างซื่อๆ จนมาลีเผลอหน้าแดงวูบ ทั้งคู่ทำงานต่อเงียบๆ แต่บรรยากาศกลับไม่เงียบเลย เสียงหัวใจของใครบางคนในห้องนั้น เต้นดังชัดเจนขึ้นทุกที
ใกล้เที่ยงคืน หลังทำแป้งเสร็จ แดนช่วยขนถุงแป้งไปเก็บในห้องเก็บของ มาลีถือไฟฉายช่วยส่องทาง ลุง เมื่อกี้ หนูอยากถามอะไรสักอย่างค่ะ อืม ลุงเคยมีแฟนไหมคะ แดนหยุดเดินเล็กน้อย แต่ก็ตอบตรงๆ เคยสิ แต่เลิกละ แล้วทำไมถึงเลิกกันหรอคะ เขาถือถุงแป้งวางบนชั้น หันกลับมามองเธอด้วยสายตานิ่ง ๆ แบบคนที่ยอมรับความจริงมานานแล้ว เขาไม่ชอบผู้ชายธรรมดาแบบฉัน มาลีนิ่งไป ใจหวิวขึ้นอย่างบอกไม่ถูก เธอรู้สึกเจ็บแทนอย่างประหลาด ลุงไม่ธรรมดานะคะ แดนลุกตาลง ก็ฉันเป็นแบบนี้แหละ จะไปสู้คนมีฐานะดีๆ ได้ยังไง แถมอายุก็เยอะแล้วด้วย มาลีส่ายหน้า คนดีๆ แบบลุง หาไม่ง่ายหรอกค่ะ
แดนเงยหน้าขึ้นสบตาเธอในความสลัว แววตาทั้งคู่เหมือนจะเปลี่ยนไปนิดเดียว แต่มีความหมายมากกว่าที่เคย เขาพูดเสียงเบาลง ถ้าไม่มีเธอช่วย ฉันคงไม่รู้จะเริ่มยังไงเหมือนกัน หัวใจมาลีเต้นตึกตัก เธอไม่รู้จะตอบอะไร จึงเพียงยิ้มบางๆ แล้วพูดว่า
งั้น หนูก็จะอยู่ช่วยต่อไปค่ะ แดนไม่ได้ตอบ แต่พยักหน้าเบาๆ ราวกับคำพูดนั้นทำให้เขาโล่งใจอย่างเห็นได้ชัด เมื่อแยกกันเข้าห้องพัก ทั้งคู่ต่างนั่งนิ่งอยู่กับความรู้สึกที่อธิบายไม่ได้ แดนมองบ้านที่เงียบลง แล้วพึมพำเบาๆ จริงๆ ถ้าไม่มีเธอ ฉันคงอยู่บ้านนี้ไม่ได้ ส่วนมาลีนั่งกอดเข่าอยู่บนฟูกเล็กๆ ของเธอ ใบหน้าแดงเรื่อ เธอพยายามบอกตัวเองว่าแค่ซาบซึ้ง แต่ความอบอุ่นที่ได้รับจากชายร่างใหญ่ใจดีคนนั้น ไม่ใช่แค่ความซาบซึ้งอีกต่อไปแล้ว หัวใจทั้งคู่กำลังค่อยๆเดินเข้าหากัน โดยไม่ต้องเร่ง ไม่ต้องพูดความรู้สึกให้ชัดเจน แค่ได้อยู่ด้วยกัน มันดีมากๆเลย
ในค่ำวันหนึ่งหลังเก็บร้าน ก็มีลมแรงผิดปกติ แดนกำลังเก็บโต๊ะ เก็บเก้าอี้หน้าร้าน ขณะมาลีจัดถาดขนมที่ขายหมดเรียบร้อยแล้วเข้าตู้ กระแสลมพัดกลิ่นหอมของเนย และแป้งอบอบอุ่นลอยคลุ้งไปทั่วหน้าบ้าน แม้ร้านจะเล็ก แต่บรรยากาศกลับนุ่มนวลอย่างประหลาด ราวกับเป็นมุมสวรรค์ของคนสองคนที่กำลังค่อยๆสนิทกันมากขึ้นเรื่อยๆ ไม่นานนัก เม็ดฝนเริ่มโปรยลงมา เมื่อแรกยังซู่ซ่าเบาๆ แต่เพียงไม่กี่นาที ฝนก็เทกระหน่ำจนหลังคาหน้าร้านดังเปาะแปะไปทั้งแผง ไฟสีส้มที่ส่องออกมาจากโคมหน้าประตูสั่นไหวตามแรงลม ให้ความรู้สึกทั้งอบอุ่น และวังเวงไปพร้อมกัน โห ตกหนักจัง มาลีมองออกไปนอกชายคา น้ำฝนที่สาดเข้ามาถูกลมตีแรงจนเป็นสาย แดนมองเธอก่อนพูดเบาๆ วันนี้อย่าเพิ่งออกไปซื้ออะไรเลยนะ มันอันตราย มาลีหันมายิ้มเก้อๆ ค่ะ ความจริงกะว่าจะเข้าไปตลาดซื้อใบเตยมาเพิ่ม งั้นช่วยเราเก็บของเลยนะคะ จะได้เสร็จเร็วๆ แดนพยักหน้า ทั้งคู่ช่วยกันยกลังขนม ขนเก้าอี้เข้าที่เก็บ เสียงฝนด้านนอกดังก้องจนต้องพูดเสียงดังขึ้นนิดหนึ่ง บางจังหวะก็มือแตะกันโดยไม่ตั้งใจ ยิ่งฝนตกแรงเท่าไหร่ ความเงียบอุ่นๆระหว่างเขาและเธอก็ยิ่งดังขึ้นเท่านั้น
ขณะที่กำลังจะยกลังสุดท้ายเข้าหลังร้าน พื้นไม้ตรงระเบียงหน้าร้านเปียกเพราะน้ำฝนสาดเข้ามา มาลีก้าวลงกระทันหันทำให้เท้าลื่น เธอร้องเบาๆ ว้าย ไม่กี่วินาทีต่อมา แขนใหญ่ของแดนก็โอบรอบเธอไว้ทันก่อนที่เธอจะล้มลงกับพื้น ลังขนมตกอยู่ข้างเท้า แต่ทั้งคู่กลับยืนนิ่ง ไม่ขยับ เหมือนเวลาหยุดไปชั่วขณะ แขนของแดนยังอยู่ตรงเอวมาลี ลมหายใจของทั้งคู่ปะทะกันใกล้จนได้ยินชัด ราวกับเสียงหัวใจที่เต้นไม่เป็นจังหวะของอีกฝ่าย ดังผ่านอกเข้ามาถึงกัน
มาลีเงยหน้าขึ้นช้าๆ ดวงตาใสที่สะท้อนแสงสีอ้นจากโคมไฟทำให้ใบหน้าของเธอเหมือนอยู่ในแสงอุ่นเพียงสองคนเท่านั้น แดนนิ่งไป เหมือนกำลังพยายามบอกตัวเองให้ปล่อย แต่กลับทำไม่ได้แม้แต่น้อย มือเขากระชับเธอเบาๆ โดยไม่รู้ตัว ไม่เป็นไรค่ะ มาลีพูดเบาเหมือนกลัวทำลายความเงียบงันนี้ อืม แดนตอบ ขณะที่ดวงตาไม่ได้ละไปไหน สายตาของเขาและลมหายใจร้อนที่อยู่ใกล้ขนาดนี้ทำให้มาลีหน้าแดงจัด เธอพยายามถอยไปข้างหลัง แต่พื้นเปียกเกินไป เธอขยับไม่ถนัด และแดนก็ดูเหมือนจะไม่ปล่อยง่ายๆ ปลายจมูกของทั้งคู่ใกล้กันจนแทบแตะ
เสียงฝนด้านนอกยิ่งดัง เสียงของโลกภายนอกจางลง แต่เสียงหัวใจในอกกลับดังขึ้นแทน มาลี แดนเรียกชื่อเธอแผ่วๆ ราวกับกลัวว่าถ้าพูดดังเกินไป คนตรงหน้าจะหายไปเหมือนฝัน มาลีช้อนตาขึ้นสบเขา ในดวงตานั้นเต็มไปด้วยความลังเล ความอบอุ่น และความรู้สึกบางอย่างที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อน หัวใจเธอเต้นจนเจ็บหน้าอก แก้มร้อนวูบวาบ มือที่พยายามดันอกเขาไว้ กลับสั่นเบาๆ ลุง เธอกระซิบแผ่วเบา แดนกลืนน้ำลายอย่างชัดเจน ริมฝีปากเขาขยับน้อยๆ เหมือนพยายามจะขอโทษ ก่อนจะเผลอทำอะไรไปมากกว่านี้ แต่แล้วในเสี้ยวนาทีนั้น ความรู้สึกทั้งหมดก็พุ่งขึ้นมาเหมือนคลื่นใหญ่ซัดถึงฝั่ง เขาก้มลงช้าๆ ริมฝีปากของแดนประกบกับริมฝีปากของมาลี เบา ช้า และอุ่นราวกับหยดน้ำผึ้งแรกตอนเช้า มาลีตัวแข็งทื่อไปชั่วครู่ เธอตกใจจนลืมหายใจ ราวกับเวลาหยุดนิ่งอยู่ตรงริมฝีปากของเขา
ฝนยังตกหนัก ลมยังพัดแรง แต่โลกทั้งใบเหมือนหายไป เหลือเพียงเสียงหัวใจสองดวงที่เต้นดังไม่หยุดใต้แสงไฟสลัวหน้าร้าน เมื่อแดนรู้ตัวว่าตัวเองกำลังทำอะไร เขาก็ผละออกเล็กน้อย แม้ไม่เต็มใจ แต่ก็พยายาม เขาปล่อยมือจากเอวของเธออย่างช้าๆ ดวงตายังคงจดจ้องเธอเหมือนกำลังขอโทษ ขอโทษ เขาพูดเสียงทุ้มแผ่ว ฉัน เอ่อ ฉัน มาลีหน้าแดงจัดจนแทบระเบิด แต่ยังยืนอยู่ตรงนั้น ไม่ได้หนี ไม่ได้ถอย เธอก้มหน้าลง มือกำชายเสื้อแน่น หัวใจสั่นรัวจนเธอแทบยืนไม่อยู่
ไม่เป็นไรค่ะ เธอพูดเบาเหมือนเสียงกระซิบ แดนเบิกตาขึ้นนิดหนึ่ง ความอ่อนโยนแผ่ซ่านทั่วแววตา เขายืนมองเธอในเงาไฟส้มที่สลัว ราวกับภาพตรงหน้าเป็นสิ่งที่เขาไม่คิดว่าจะได้เห็นจริงในชีวิต เสียงฝนยังไม่หยุด แต่ความอุ่นระหว่างเขาและเธอยังคงยืนอยู่ตรงนั้น ไม่ใช่อุ่นเพราะโคมไฟ ไม่ใช่อุ่นเพราะอากาศ แต่เป็นความอุ่นจากความรู้สึกที่เริ่มชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ เข้าบ้านเถอะ เดี๋ยวไม่สบาย มาลีพยักหน้า เงียบๆ แต่หัวใจเต้นจนแทบจะวิ่งก่อนร่าง ทั้งคู่เดินเข้าบ้าน โดยที่ความเงียบระหว่างพวกเขาไม่ได้ทำให้บรรยากาศอึดอัดเลย ตรงกันข้าม มันอบอุ่น หวาน และเต็มไปด้วยเสียงหัวใจที่ยังคงเต้นดังต่อเนื่อง คืนนี้ ทั้งสองคนรู้ดีว่า อะไรบางอย่างได้เปลี่ยนไปแล้ว